สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ได้เอามายากลมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สาวกาฬสินธุ์ไปกินข้าวร้านโรงงานของแฟนเขาเจ้าจัดเลี้ยงครบรอบ 50 ปี สาวกาฬสินธุ์ก็ได้ไปนำแฟนค่ะพี่น้อง โชคดีได้ไปกินอาหารฟรี ได้ไปเบิ่งมายากลเขาเอามาโชว์พี่น้อง อันนี้หัวข้อนี่สาวกาฬสินธุ์ก็พาพี่น้องเบิ่งเมนูพี่น้อง อาหารที่เขาเจ้าจะเลี้ยงมื้อนี้พี่น้อง อันนี้เป็นพวกสลัดพี่น้อง เป็นบุฟเฟ่ต์ เขาเจ้าเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์พี่น้อง คนก็ประมาณ 200 กว่าคนพู้นล่ะพี่น้อง เขาเจ้าเชิญมาพวกที่ว่าพนักงานเก่า แล้วก็พนักงานได้เอาลูกเอาเมียมานำพี่น้อง ครอบครัวพามากินได้พี่น้อง เขาเจ้าเชิญมากินทั้งครอบครัวเลย ของพนักงานทุกคนพาลูกพาเมียมากินได้พี่น้อง กินฟรี ดื่มฟรี กับข้าวฟรีแบบบุฟเฟ่ต์ หลายพี่น้องเอ้ย กินบ่หวาดบ่ไหว มีซุอันซุแนว ผู้ใดมักดื่มก็โอ้ย พี่น้องเอ้ย ซุแนวซุดื่ม ซึ่งมีเอาเว้าง่ายๆ ก็เครื่องดื่มมีซุแนวล่ะพี่น้อง กินจนเอียะ เว้าง่ายๆ ซะ ผู้ใดกินได้หลายก็กินไปโลด ผู้ใดมักกินมักดื่มก็ดื่มไปโลดพี่น้อง กินข้าวกับบุฟเฟ่ต์พี่น้อง สิกินจักรอบ นี่ย่างเอาจักรอบก็ได้พี่น้อง เขาเจ้าเป็นเมนูสิมีพวกอาหาร พวกแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็มีพวกสเต็กพี่น้อง แล้วก็มีฮอทดอกอิหยังจั่งซี้ล่ะ ก็แล้วแต่เฮาสิเลือกกินพี่น้อง กินแบบบุฟเฟ่ต์เลยพี่น้อง ย่างเอาเท่าใดรอบก็ได้พี่น้อง แล้วก็มีกาแฟ มีหยังบุฟเฟ่ต์เบิดพี่น้องเอ้ย มีเดเซ่ มีอาหารของหวานอิหยังพร้อมพี่น้อง นี่เป็นร้านอาหารพี่น้อง สัญลักษณ์ของร้านอาหารนี่ล่ะ เขาเอิ้น ภาษาสวิตเซอร์แลนด์เขาเอิ้นมูนี่ เป็นงัว งัวตัวผู้พี่น้อง สัญลักษณ์ร้านอาหาร ร้านสเต็ก เขาเอิ้นสเต็กเฮาส์พี่น้อง ก็เลยสัญลักษณ์เอาเป็นรูปงัวตั้งไว้ให้คนรู้ว่าเป็นร้านสเต็กเนาะพี่น้องเนาะ คนก็มาหลายพี่น้อง มื้อนี้ประมาณ 200 เกือบ 300 กว่าคนเนาะ เพราะว่าพนักงานพาลูกพาเมียมานำได้พี่น้อง เขาเจ้าให้มากินฟรีฉลองครบรอบ 50 ปีของโรงงานเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สาวกาฬสินธุ์ก็ได้พาพี่น้องกินข้าวแล้วก็ได้เข้ามาเบิ่งกายกรรมพี่น้อง เอ้ย บ่แม่นกายกรรม มายากลพี่น้อง เขาเจ้าเอามาโชว์มาเล่นให้เบิ่งพี่น้อง มีหลายอย่าง แล้วก็มีโชว์ละครสัตว์ มีหลายอย่างพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์สิเอามาให้เบิ่งในตอนต่อไปเนาะ อันนี้ก็คือโชว์ลงท่อพี่น้อง เป็นผู้ชายที่ว่าคล้ายๆ เขาเอิ้นอิหยังอะ สเนก เห็นไหม ตัวอ่อนๆ เห็นไหมพี่น้อง จักหน่อยก็ลอดลงท่อให้พี่น้องเบิ่งข้างล่าง เขาก็สิโชว์ให้เบิ่งพี่น้อง เอาตัวอ่อนตัวอันนี้พี่น้องเอ้ย พวกมายากล พวกโชว์เนาะ เขามีให้โชว์หลายอันหลายอย่าง แล้วก็มีพวกอันเอาพวกอันนี้มาโชว์นำ เป็นพวกงัว พวกอันแพะ พวกอันนี้ พวกอูฐ พวกนี้ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิถ่ายให้เบิ่งตอนต่อไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อันมื้อนี้ก็เอาแต่อันนี้โชว์มาก่อน แต่ว่าคลิปต่อไปพี่น้องคอยติดตามเด้อค่ะเด้อ ว่าสิมีโชว์อิหยังแหน่ เป็นตาเบิ่งแหน่ พี่น้องก็จั่งค่อยมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คืออันโชว์ลงท่อพี่น้อง ยืนเทิงท่อ มันก็ นั่นเขาก็สิ พี่น้องก็เบิ่งเอาตามภาพนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าปกติเขาสิมีเสียงเพลงครึกครื้นให้เปิดฟัง แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์บ่กล้าเปิดเพลงของเขาเนาะพี่น้อง ก็เลยเอาออก แล้วก็มานั่งเล่าให้พี่น้องฟังเนาะ ผู้ชายคนนี้เขาก็โตอ่อน ก็คล้ายๆ พวกมายากลล่ะพี่น้อง เขาโชว์ เขาเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เป็นตาย้านปานใดดอกพี่น้อง ก็มายากลประมาณนี่ล่ะ มันบ่แม่นแบบเป็นตาย้านเนาะ แล้วเขาก็สิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง ผู้ชายคนนี้เขาสิโตอ่อนมากๆ พี่น้อง โตอ่อน จักหน่อยเขาก็สิมุดลงท่อพี่น้อง ท่อก็สูงประมาณบ่แม่น 5-6 เมตรพุ้นบ่ ท่อนี่ก็ได้ โตเขาอ่อน โตเขานิ่มไปเลยพี่น้อง เขาเล่นเขาโชว์ดูหลาย น่ะ ลงไปแล้วพี่น้อง ลงไปในท่อ แต่ว่าเขาก็ต้องฟ้าวมาเปิดให้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะลงข้างล่าง <laughs> คันเอาไว้โดนเดี๋ยวนักแสดงมันสิใจขาด บ่มีลมหายใจพี่น้อง เห็นบ่ นี่เขาเปิดออกมา ก็ออกมาข้างนอกพี่น้อง ก็ออกมาก็มาเต้น ก็มาลวดลาย ก็มาโชว์พี่น้อง ให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้บังหัว หัวเพิ่นบังอยู่ บ่ค่อยเห็นปานใด สาวกาฬสินธุ์บ่ได้เอากล้องอัน ก็ขอโทษพี่น้อง ถ่ายบ่ให้เห็นคัก เป็นมายากลโชว์พี่น้อง แล้วเขาเจ้าก็มีโชว์ละครสัตว์ เอาสัตว์ เอางัว เอาแพะ เอาอิหยังมาโชว์ เอาอูฐหมู่นี้มาโชว์พี่น้อง เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์ก็สิมีคลิปต่อไปเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ คันเห็นสิเอามารวมกันเบิดมันก็สิยาวเนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็เลยเอามาให้เบิ่งเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอหอมปากหอมคอ คันอยากเบิ่งคลิปอันที่ว่าอันมายากลต่อไป ที่ว่าเขาเอาหยังมาโชว์แหน่ เดี๋ยวตามในอันคลิปอันต่อไปเด้อพี่น้อง EP อันต่อไปเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิเฮ็ดลงให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็เอาเรียกน้ำย่อยซะก่อน ก็เอามาให้เบิ่งประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เป็นกิจกรรมมันมายากลโชว์เนาะ ก็สิมีเสียงดนตรีเปิด คนก็สิตบมือไปนำม่วนพี่น้อง ดังฮึบๆ แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์บ่ได้เอาใส่เนาะพี่น้องเนาะ เอาออกย้านมันอันนี้